กลับไปที่คดีจับกุมตุนมินลัดนักธุรกิจชาวเมียนมา ข้อหาไปยุ่งกับยาและฟอกเงินยา คดีนี้ขยายผลจนมีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารวมทั้งสิ้น 10 รายด้วยกัน
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะ
อืม
10 รายเป็นบุคคลธรรมดา 7 เป็นนิติบุคคล
3
3 โอเค ในส่วนของบุคคลธรรมดา 7 นั้น 1 ใน 7 เป็นสวประเทศไทย คุณอุปกิตปาจาริยางกูล ว่ากันกลมๆ เนื่องมาจาก มีข้อกล่าวหาว่ากันด้วยเรื่องยาเสพติดดังนั้นปปส.จึงมีการ อายัดทรัพย์ ตุนมิตรรัตน์กับคณะ รอบแรกไปแล้วรวมทั้งสิ้น 1,398 ล้านบาทด้วยกัน
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะในเบื้อง
รวมค่ะ
ต้น
อืม
ทีนี้ไอ้ 1,398 ที่อายัดทรัพย์รอบแรกเครือข่ายตุนมิตรรัตน์นั้นก็แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มผู้ต้องหา อายัดทรัพย์7รายด้วยกัน
ค่ะ
ใน7รายก็จะเป็นบุคคลธรรมดา6แล้วก็จะเป็นนิติบุคคล1ใน7รายเนี่ย รวมทรัพย์สินที่อายัดรอบแรก 1,377 ล้าน
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ขยายไปอายัดทรัพย์กลุ่มที่2ผู้เกี่ยวข้องและบัญชีม้า
ค่ะ
อีกเป็นเงิน
79 ราย
21.5 ล้านบาท
ค่ะ
โอเคนั่นก็ว่ากันไปจะสังเกตนะรอบแรกเนี่ยบุคคลธรรมดา7คนที่ถูกอายัดทรัพย์เนี่ย ไม่รวม
ไม่รวมสวอุปกิต
สวอุปกิตจึงตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าในส่วนสวอุปกิตเนี่ย
ยังไม่ได้รวมค่ะ
จะมีการอายัดทรัพย์เมื่อไหร่ เราจะต่อสายไปที่
พลเรือโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะรักษาเลขาธิการปปสนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คุณพรัตน์ครับในส่วนของสวอุปกิตเขาถามกันเยอะเรื่องอายัดทรัพย์เมื่อไหร่จะมีการอายัดทรัพย์สวอุปกิต ในส่วนนี้คืบหน้าไปถึงไหนเชิญครับ
ผมกลับเรียนนี้ครับว่าคดีนี้เป็นคดีที่ ประชาชนให้ความสนใจนะครับเราก็ต้องทำงานด้วยความรอบคอบแล้วก็โปร่งใสแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมกลับเรียนนี้ครับว่า คุณอุปกิตเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีทุนมินหลัดเนี่ย
ครับ
อืม
คือปปส.เองเนี่ย คดีของทุนมินหลัดตามที่พี่ดนัยพูดไปนะครับที่เรามีการ
ครับ
อายัดทรัพย์ไปชั่วคราวเพื่อตรวจสอบไปแล้วตามจำนวนยอดตามที่พี่ดนัยได้กล่าวไปแต่มันจะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มีบัญชีหนึ่งครับที่ บัญชีของคุณปิยดาซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีของทุนมินหลับเนี่ยมันจะ
ครับ
ค่ะ
มีบัญชีหนึ่งที่ มีการโอนทรัพย์สินจากคุณปิยดามาที่คุณอุปกิต
ครับ
อันนี้ปปส.ได้ดำเนินการ มีคำสั่งทำการตรวจสอบทรัพย์สินในฐานะที่คุณอุปกิตในขณะนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับต้องบอกก่อนนะครับ
ครับครับ ครับ
ยังเป็นปปส.ได้มีคำสั่งตรวจสอบทรัพย์สิน
ครับ
ในฐานะ คุณอุปกิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่กระทำผิด
ครับ
เกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
ซึ่งปปส.มีคำสั่ง ที่6เอาวันที่แล้วกันครับวันที่25 ตุลาคมลง
ครับ
พ.ศ. 2565นะครับตอนนั้น ได้ทำการ อายัดทรัพย์สินชั่วคราวของคุณอุปกิตหนึ่งรายการครับเป็นจำนวนเงิน 230,000 กว่าบาทอันนั้นเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรก
เล็กน้อย
ตอนนั้นยังไม่มี
โอเค
ตอนนั้นยังไม่มี อันนั้นเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่กระทำผิดกับยาเสพติดแล้วกันครับ
ครับครับ
ปปส.ได้มีคำสั่งไปครั้งหนึ่งแล้วครับทีนี้ ต่อมาก็ เมื่อวันที่2 พฤศจิกาครับที่ผ่านมาทางพนักงานสอบสวน กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติม นะครับเดิมพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาคุณอุปกิตฐานฟอกเงินนะครับแต่พอส่งสำนวนไปที่อัยการ ก็ได้ทำการตรวจสำนวนแล้วก็ได้พิจารณาสำนวนแล้วก็ใช้อำนาจ ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 11/7 นะครับท่านอัยการก็ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคุณสุภกิจในข้อหาสมคบสนับสนุนการกระทำผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดตรงนี้ครับอำนาจของปปส.เกิดแล้วครับ ว่า ทาง พนักงานสอบสวนได้ส่งหนังสือมาที่ปปส.นะครับมาที่ปปส.กทมเมื่อวันที่13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ครับ ว่าขอให้ มีหนังสือแจ้งว่าคุณอุปกิต ได้ถูกแจ้งข้อหาสมคบ สนับสนุนความผิด ร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดตรงนี้อำนาจของปปส.เกิดก็เกิดอำนาจการตรวจสอบทรัพย์สินประเด็นคืออย่างนี้ครับพอเราได้รับหนังสือทางปปส.กทมเขาก็ได้ ประมวลเรื่องเสนอ คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาครับพอได้รับหนังสือ13เราก็ทางปปส.กทมก็เอาเรื่อง เนี่ยเสนอที่ไปที่ท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมพร้อมกับมีบอร์ดซึ่งมีอัยการสูงสุดมีผบตร.มีอธิบดีกรมที่ดินอธิบดีกรมบังคับคดีอธิบดีกรมศุลกากรอธิบดีสรรพากรผู้ว่าธนาคารในประเทศไทยนะครับร่วมกันพิจารณาก็มีมติว่านี้ครับมีมติว่า เห็นควรให้มีคำสั่งตรวจสอบทรัพย์สิน นะครับเดิมเนี่ยเรามีคำสั่งให้ตรวจสอบทรัพย์สินในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่พอมีอัยการได้แจ้งข้อหาพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาเมื่อวันที่2 พฤศจิกายนก็ให้เปลี่ยนคำสั่งว่าให้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินในฐานะคุณอุปกิต เป็นผู้มีทรัพย์สินที่เป็นเปลี่ยนจากผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ต้องหาครับ
ครับ
แล้วก็มีมติให้กับ เลขาธิการปปส.เป็นผู้ดำเนินการครับ
โอเค
ประเด็นกับผมก็ได้มีคำสั่งให้ปปส.กทมครับเนื่องจากว่า ทางคุณอุปกิตเนี่ยได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับไว้ที่ปปชนะครับเมื่อวันที่
ครับ
24 พฤษภา
ค่ะ
ครับ
คม 2562 ซึ่งมีทรัพย์สินมูลค่ารวมนะครับในอันนี้อยู่ในปปชตรวจสอบได้นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
มีทรัพย์สินทั้งหมด 1,774 ล้านบาทแล้วกันครับแล้วก็มี
โอเคครับ
ค่ะ
หนี้สินนะครับครับแล้วก็ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับประเด็นก็คือพอมติของคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วส่งให้เลขาธิการปปชผมก็ได้ใช้อำนาจของผมนะครับตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา
ครับ ครับ
68 ประกอบมาตรา 73 นะครับวรรค
ครับครับ
2ก็ให้ทางปปสกทมเนี่ยทำการสืบทรัพย์ก่อนครับก็คือสืบทรัพย์
ครับสืบทรัพย์
อืม
ตามที่คุณอุปกิตสำแดงในปปชครับยื่นบัญชีทรัพย์สินในปปชว่า
ครับ ครับ
ทรัพย์ทั้งที่เป็นที่ดินทั้งยานพาหนะทั้งเงินทุนเงินกู้ยืมบัญชีฝากต่างๆพวกนี้ครับทั้ง
ครับ
โรงเรือนสิ่งปลูกสร้างสิทธิบัตรสัมปทานและทรัพย์สินอื่นๆขณะนี้
ครับ
มีรายการใดอยู่ ในกรรมสิทธิ์ของคุณอุปกิตบ้าง
ครับ
หลังจากนั้นปปสกทมก็จะเสนอมาที่ผมผมก็จะออกคำสั่งอายัด ทรัพย์สินชั่วคราวไว้เพื่อตรวจสอบครับ
โอเค ครับครับ
ครับ
ทีนี้ตามขั้นตอนและก็ตามกฎหมายนะครับเราเริ่มจากการสืบทรัพย์ก่อนว่ามีทรัพย์อยู่ที่ไหนจากนั้นเราก็จะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์ที่สืบได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับและก็ทำการออกคำสั่ง
ทีนี้ขั้นตอนที่ มากไปกว่าการตรวจสอบก็จะไปถึงขั้นของการอายัดจะอายัดทรัพย์อะไรได้บ้างครับอะไรอายัดไม่ได้ครับ
ครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าทางสืบทรัพย์มาที่ผมคืออำนาจผมเนี่ยคืออายัดไว้อายัดชั่วคราวเพื่อตรวจสอบครับ
ครับอายัดชั่วคราว
อ๋อยัดชั่วคราวเพื่อตรวจ
คือ
โอเค
สอบ
ถ้าปปสกทมสมมุติว่าปปสกทมทำการสืบทรัพย์แล้วนะครับบอกว่า
ครับ
ถ้าตามที่ดิน เบื้องต้นยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ในการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินที่ปปชเนี่ย
ครับ
คุณอุปกิตเนี่ยแสดงไว้16แปลง
ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยทางปปสเราตรวจสอบได้33แปลงนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับผมยกตัวอย่างเป็นต้นอย่างนี้ครับก็
โอเค
แล้วทั้งที่ผมเรียนทั้งที่ดินทั้งหุ้นทั้งอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าปปสกทมเขาสืบทรัพย์แล้ว
โอเค โอเค
ว่ายังอยู่ในการถือครองของคุณอุปกิตอันเนี้ยเขาจะเสนอมาที่ผมผมก็จะออกคำสั่งอายัดไปชั่วคราว
เพื่อการตรวจสอบ
เพื่อทำการตรวจสอบใช่ครับคือกระบวนการนี้ผมก็จะอายัดไปชั่วคราวเพื่อทำการตรวจสอบครับ
เพื่อทำการตรวจสอบ ครับครับ หมายความว่าสืบไปเจอทรัพย์ที่ไหนอายัดชั่วคราวเอาไว้ก่อนรอการตรวจสอบถูกต้องนะฮะ
เพราะฉะนั้น ครับ ครับครับใช่ครับแล้วก็ระหว่างนั้นที่อายัดไว้ชั่วคราวเนี่ยหากมีการ ยักย้ายถ่ายเทซ่อนเร้นเอาไปเสียทรัพย์สินต่างๆพวกนี้หรือรับไปด้วยประการใดอันนี้ก็มีความผิดนะครับ
ติดตามได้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 
ใช่ครับเรา ครับเราพอผมออกคำสั่งไปเนี่ยก็จะมีพนักงานปปสเนี่ยเขาจะทำการเป็นผู้ตรวจสอบทรัพย์สินเขาก็จะทำหนังสือไปที่คุณอุปกิตครับ
โอเค โอเคโอเค
คุณอุปกิตก็จะดีแคลร์ออกมาจะชี้แจงออกมาว่าอันไหนเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรตรงนี้ประเด็นตรงที่
โอเค โอเค
ประเด็นตรงที่ผมต้องออกคำสั่งเนี่ยเพื่อให้มันเกิดการรอบคอบครับผมก็จะ
ครับ
อืม
ครับครับ
เอาเชิญพนักงานสอบสวนในคดีนี้มาเป็นกรรมการในการตรวจสอบด้วยครับเพื่อให้เห็นการเชื่อมโยงว่าทรัพย์ไหนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องทรัพย์ไหนที่ได้มาก่อนที่จะเข้าไปเกี่ยวกับการทำผิดซึ่งรายละเอียดสำนวนเนี่ยผม
ครับ โอเคได้
ยังไม่มีรายละเอียดครับผมครับ
อืม
ประเด็นของมันก็คือว่า รายการทรัพย์สินที่จะยึดได้สุดท้ายเนี่ยรายการทรัพย์สินที่จะยึดได้ต้องเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้อง กับการค้ายาหรือ สืบเนื่องจากการค้ายาเท่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วเบื้องต้นยึดไว้ตรวจสอบชั่วคราวไว้ก่อนครับแล้วก็ให้คุณอุปกิตมาชี้แจง
โอเค
พร้อมเราก็จะมีทั้งพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินของปปส.
โอเค ครับ
กับพนักงานสอบสวน
โอเคสมมุติ
มันกระบวนการไม่ได้จบแค่นี้นะครับ
โอเค ครับครับ
เพราะถ้าครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคสมมุติบ้านหลังนี้สมมุติบ้านหลังนี้เป็นบ้านมรดกได้จากคุณพ่อคุณแม่
อืม
ในหลักการก็ อายัดไว้ชั่วคราวเพื่อการตรวจสอบก่อนแต่ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นบ้านมรดกจริงๆ
ชั่วคราวก่อนใช่ครับใช่ครับ
อืมมาก่อน
ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้มาจากการค้ายาก็คืนไปถูกไหมฮะ
ก็ต้องคืนครับ ก็ต้องคืนครับ ต้องคืนครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคเข้าใจ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้ คุณอุปกิตเจอเฉพาะข้อหาฟอกเงินเป็นด้านหลัก ถ้าเฉพาะข้อหาฟอกเงินเป็นด้านหลักเราปฏิบัติการอย่างนี้ไม่ได้ที่เราทำอย่างนี้ได้ก็เพราะว่ามีการเพิ่มข้อหาไปยุ่งกับยาถูกไหมฮะ
ครับ ไม่ได้ปปงครับ ใช่ครับ
โอเคเข้าใจละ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 
อืมปปสเลยต้องเข้ามาจัดการอืม
คือตัวพูดง่ายคือ คุณอุปกิตเนี่ยปปสเนี่ยออกคำสั่ง ครั้งแรกคือ25ตุลา65 ออกคำสั่งเพราะว่ามันมีเส้นทางการเงินจากคุณปิยดาซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีทุนมิหลักนะครับ
ครับ ครับครับครับ
มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีคุณอุปกิต1บัญชี
ค่ะ
ครับ
230,000 กว่าบาท
200,000 อืม
นะครับตอนนั้นน่ะซึ่งในขณะนั้นคุณอุปกิตยังไม่ได้มีข้อหาอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ยังไม่ได้มีเรื่องยาเสพติดยังไม่มีเพียงแต่ว่าเส้นทางการเงินของยาเนี่ยที่เกี่ยวที่เป็นผู้ต้องหายาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นน่ะ
โอเค โอเค ได้ได้
เราก็อายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบไว้ครั้งหนึ่งแล้วครับ
โอเค
และต่อมาที่เราเข้ามาเกี่ยวข้องตรงๆเลยก็คือเมื่อวันที่2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
โอเค
ที่ทางมีการแจ้งข้อหาและพนักงานสอบสวนของ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดก็ทำหนังสือถึงปปส.
ครับ ครับ
เมื่อวันที่13 พฤศจิกายน
ครับ
ผมก็ให้ปปส.กทม.เอาเรื่องเข้าคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินที่ท่านปลัดเป็นประธานเมื่อวันที่ 15ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ โอเค
แล้วก็ท่านปลัดก็มีมติอย่างที่ผมกราบเรียนไปสักครู่เนี่ยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพนุรัตน์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับ
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญค่ะ
รักษาการเลขาธิการปปส.
ปปส อืม
โอเคพ้นพงหนามไปหนึ่งคน
ค่ะ
พ้นพงหนามไปหนึ่งคน
ค่ะ
เปิดหลุมในระนาบผู้ช่วยผบ.ตร.ว่างหนึ่งหลุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใครจะขยับขึ้นมาแทน
ว่าง ว่าง เห็นเขามีชื่อแล้วนี่อืม
โอเค ย้อนความกันนิดหนึ่งย้อนความกันนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้สว.อุปกิตเจอแค่ข้อหาฟอกเงิน
ค่ะ
ตามกฎหมายไปยุ่งกับทรัพย์ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ ในเวลาต่อมาพนักงานสอบสวนที่ตั้งขึ้นตามคำสั่งของอัยการสูงสุด
อัยการสูงสุด
เพิ่มข้อกล่าวหาไปยุ่งกับการค้ายาด้วย
นั่นไง
เมื่อไปยุ่งกับการค้ายาด้วยมัน
ถึงมือปปส
โดยอัตโนมัติโดยผลของกฎหมายปปสฉบับใหม่มันก็ทำให้ปปสมีอำนาจในการเข้าไปอายัดทรัพย์ของสว.อุปกิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือที่มาของการที่เราสัมภาษณ์ว่าไปถึงไหน แต่คราวนี้ปฏิบัติการอายัดทรัพย์เริ่มจากการสืบทรัพย์ก่อนมีทรัพย์อยู่ตรงไหน
ก็อายัดไว้ก่อนทั้งหมด
จากนั้นก็จะตามไปอายัดเอาไว้ก่อนเพื่อการตรวจสอบ
แล้วก็ตรวจสอบ ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยๆทยอยคืน
ถ้าตรวจสอบ พบว่าไอ้ทรัพย์เหล่านั้นมันไม่เกี่ยวกับการค้ายาไม่ได้มาเพราะการค้ายาก็จะทยอยคืน
ค่ะ
โอเคประมาณนั้น
อืม
ทีนี้ปฏิบัติการสืบทรัพย์ของปปส.ก็เริ่มจากบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่สว.อุปกิตยื่นต่อคณะกรรมการปปช.นี่แหละ
ปปช ปี62
แกะรอยง่ายดี
แกะง่ายเพราะมันจะมีรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยรายงาน
โอเค
report ไว้ครบ
ไปดูสักนิดสิครับบนจอปรากฏแล้วนะครับบนจอเราดึงมาจากหน้าหนึ่งในแฟ้มของปปส.
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นเป็นของจริงๆเลยนี่คือเอกสารทางราชการ
ยอดรวม ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อปี 2562
62 ใช่ค่ะที่แจ้งบัญชีทรัพย์สิน
สว. อุปกิตยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เอาไว้โดยระบุว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น
1,774 ล้านบาทเศษค่ะ
เศษใน 1,774 ล้านบาทเศษจะประกอบด้วยทรัพย์สิน 8 รายการด้วยกันรายการที่
ค่ะ
1
เงินฝากบัญชีธนาคารนะคะทั้งหมดนะคะ36บัญชีด้วยกันนะคะ
เป็นเงิน 648 ล้านบาทเศษ
48 ล้านบาท
ใน 648 ล้านบาทเศษ16 บัญชี 36 บัญชีแบ่งเป็นเงินฝากธนาคารในประเทศไทย
แบ่งเป็น 32 บัญชี
32 บัญชี
62 ล้านเศษ
62 ล้านบาทเศษ
แล้วก็ต่างประเทศอีก4บัญชี
ต่างประเทศ 4 บัญชีน่าจะอยู่ที่สิงคโปร์และน่าจะอยู่ที่กัมพูชา
ใช่ค่ะเยอะอยู่นะ
รวมเป็นเงิน
585 ล้านบาทเศษ
585 ล้านบาทเศษปรากฏอยู่ในบัญชี 4 บัญชีที่เปิดกับธนาคารต่างประเทศสว.อุปกิตเคยเล่าให้ฟังว่า มันเป็นเงินที่มาจากการขายโรงแรมอลัวให้กับเอ็ดดี้
ค่ะ
โอเครับทราบกันตามนี้รายการที่ 2
เงินลงทุนนะคะหลักทรัพย์พันธบัตรต่างๆนะคะ
จำนวน4ล้านบาท
ค่ะ
น่าใช่
ค่ะ
จำนวน4ล้านบาท
ค่ะ
เงินให้กู้ยืม
เงินให้กู้ยืมนะคะ80 ล้านบาท80 ล้าน5แสน
โอเคมีที่ดิน16แปลง
ใช่ค่ะมูลค่า324 ล้านบาทเศษค่ะ
เฉพาะที่ดินตรงซอยราชครูก็หลายตังค์แล้วล่ะ
โหอันนั้นน่ะที่ดินทำเลทองเลยแหละ
โอเค รายการที่5ครับ
โรงเรือและสิ่งปลูกสร้าง7แห่งด้วยกันนะคะรวมเป็นมูลค่า167 ล้านบาทค่ะ
ยานพาหนะ
17 คัน
17 คัน
125 ล้าน9แสนค่ะ
สิทธิและสัมปทาน
ก็คือประกอบด้วยป้ายทะเบียนรถยนต์กรมธรรม์ประกันชีวิตต่างๆรวมทั้งสิ้น5ล้าน8แสนบาทเศษค่ะ
แสดงว่าต้องมีป้ายทะเบียนสวย
ประมูล
ต้องมีป้ายทะเบียนสวย
เลขสวยประมูลมีมูลค่า
อยู่ในสต็อกอยู่ในสต็อก
แหมรถตั้งกี่คัน17คัน
รายการที่8ครับ
เป็นทรัพย์สินอื่นๆนาฬิกาเครื่องประดับพระเครื่องงาช้างปืนรวมมูลค่านะคะ418ล้านบาทเศษค่ะ
โอเค ผมเชื่อว่าใน8รายการที่จะเป็นประเด็นมากที่สุดน่าจะเป็น รายการที่1เงินฝากบัญชีธนาคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินฝากบัญชีธนาคารต่างประเทศ4บัญชี585ล้านบาทผมเข้าใจว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่ปปส.เขาจะตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษ
ในต่างประเทศ ใช่ถามเยอะซักเยอะ
นะโอเค